สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยครั้งที่ 3 เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับวิชานี้นะครับ รหัสวิชาพท31001จำนวน 5 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกศน.อำเภอเมืองชลบุรี โดยมีผู้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ นางสาวจิรพรพิมตา ครูอาสาสมัครกศน.นายคันชิตแสงเขียว ครูกศน.ตำบลหนองคอก และนางสาวหทัยทิพย์เชยกำเนิด ครูอาสาสมัครกศน.หลักการใช้ภาษา ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1. เข้าใจธรรมชาติของภาษา พลังของภาษา และลักษณะของภาษาไทย 2. เข้าใจอิทธิพลของภาษาถิ่นและภาษาต่างประเทศที่มีต่อภาษาไทย 3. เข้าใจความหมายใช้ศัพท์ บัญญัติ คำสมาสคำสนธิ และคำบาลีสันสกฤต 4. ใช้คำราชาศัพท์ หรือคำสุภาพได้เหมาะสมกับบุคคล 5. เข้าใจและใช้สำนวนคำพังเพยสุภาษิต 6. ใช้พจนานุกรมและสารานุกรมได้ถูกต้อง ความหมายของภาษา ภาษาเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาสันสกฤต ถ้าแปลตามความหมายของคำศัพท์ ภาษาแปลว่า ถ้อยคำหรือคำพูดที่ใช้พูดจากัน คำว่าภาษาตามรากศัพท์เดิม จึงมีความหมาย เคียบคือหมายถึงคำพูดแต่ละเพียงอย่างเดียว ความสำคัญของภาษา 1. ภาษาเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร ที่มนุษย์ใช้สื่อสารความเข้าใจกัน ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอารมณ์ ซึ่งกันและกัน 2. ภาษาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ความคิดและความเพลิดเพลิน 3. ภาษาเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ และการปกครอง โดยภาษากลางหรือภาษาราชการ ใช้ในการสื่อสารทำความเข้ากันได้ทั้งประเทศทั่วทุกภาค 4. ภาษาช่วยบันทึกถ่ายทอด และจรรโลงวัฒนธรรมให้ดำรงอยู่ เราใช้ภาษาบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆในสังคม ตลอดทั้งความคิดความเชื่อไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทราบ และสืบต่ออย่างไม่ขาดสาย ลักษณะของภาษา 1. มีเสียงสระและพยัญชนะ ในภาษาไทยเรามีเสียงพยัญชนะ 21 เสียง เสียงสระ 24 เสียง เสียงวรรณยุกต์ 5 เสียง 2. จากหน่วยเล็กๆจนเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้น 3. มีคำนาม คำกริยา คำขยาย 4. เปลี่ยนแปลงได้ 5. ภาษาเปลี่ยนแปลงได้หลายสาเหตุ เช่น การพูดในชีวิตประจำวัน อิทธิพลของภาษาอื่น ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เสียงในภาษาไทย อักษรควบ อักษรนำ อักษรควบมีสองแบบคือ ควบแท้ ออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองเสียง เช่น ปลา ครีม เป็นต้น ควบไม่แท้ ออกเสียงพยัญชนะ ต้นตัวแรก ตัวเดียวมีสองกรณี ดังนี้ แซง จริง เศรษฐี เศร้า ออกเสียงทรอ เป็นซอ เช่น ใส่ ทราย สุด อักษรนำ คือ อักษรที่อ่านเขียนแบบมีหอนำพยัญต้น อีกตัว เช่น หลอก หรู หนี หวาด ตลาด ประหลอด ตลก ดิเลก รวมทั้งคำว่า ยา อยู่ อย่าง ยาก เสียงพยัญชนะต้น เสียงพยัญชนะต้นคือ เสียงที่นำเสียงสระ เสียงพยัญชนะต้น มีอยู่สองประเภทคือ 1. เสียงพยัญชนะเดี่ยว จะออกเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียว เช่น มา ดิน ตี บุก หมู 2. พยัญชนะประสม ออกเสียงพยัญชนะต้นสองเสียงควบกัน เช่น กราบ ความ ปราม ไตร พิ ออกเสียงพยัญชนะต้นหนึ่งเสียงคือ ผอผึ้ง ผริ ออกเสียงพยัญชนะต้นหนึ่งเสียงคือ ผล ผลิต ออกเสียงพยัญชนะต้นสองเสียงคือ ผอรอ คือเวลาเราออกต้องแยกว่า ผลิต เสียงพยัญชนะตัวสะกด พยัญชนะท้าย พยัญชนะท้ายคือเสียงพยัญชนะที่อยู่หลังเสียงสระ เสียงพยัญชนะท้ายมี8เสียงคือ แม่กบ แทนด้วยเสียงกอ แม่กด แทนด้วยเสียงดอ แม่กบ แทนด้วยเสียงบอ แม่กลม แทนด้วยเสียงมอ แม่กล แทนด้วยเสียงนอ แม่กงแทนด้วยเสียงงอ แม่เกย แทนด้วยเสียงยอ แม่เกอแทนด้วยเสียงวอ เสียงสระ เสียงสระมีสองประเภทคือ สระผสมมี6เสียงคืออัวอัว เอือ เอือ เอีย เอีย สระ เดียวมี18เสียงคือสระที่ไม่ใช่อัวอัว เอือ เอือ เอีย เอีย เสียงวรรณยุกต์มี5ระดับคือ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา1ครั้งมี2ประเภทคือ พยางค์เปิด คือพยางค์ที่มีตัวสะกด เช่น เธอมา ลา สู่ พยางค์ปิด พยางค์ที่มีเสียงตัวสะกด เช่น รบ กับ ข้าม คำ 1. คำมูล คือคำดั้งเดิม เช่น กา เธอ วิ่ง วุ่น ไป มา 2. คำซ้ำ คือคำมูลสองคำที่เหมือนกับทุกประการ คำที่สองเราใส่ไม้ ยมุกแทนได้ เช่น วิ่ง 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 น้อง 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 บางทีคำที่เหมือนกันมาชิดกัน ไม่ใช่คำซ้ำ เพราะความหมายไม่เหมือนกัน เช่น เขามีที่ ที่บางนา 3. คำซ้อน คำคู่ คำมูลที่มีความหมายเหมือนหรือคล้ายไม่ก็ตรงข้ามมารวมกัน เช่น จิตใจ ผู้คน สร้างสรรค์ ขนมนมเนย ถ้วยชาม แข็งแรง เด็ดขาด ดึงดัน ชั่วดี ที่ห่าง 4. คำผสม คำมูลสองคำมารวมกันเป็นคำใหม่ และคำใหม่นั้นมีเค้าความคำเดิมที่นำมารวมกัน เช่น น้ำพริกปลาทู ขนมปัง ไส้กรอก ไก่ย่าง ผ้าพันคอ เลือกตั้ง เจาะข่าว ปากหวาน คำสมาส คำบาลีบวกสันสกฤต สองคำมารวมกัน บาลีทั้งสองคู่ก็ได้ สันสกฤตทั้งสองก็ได้ คำบาลีสันสกฤตก็ได้ ถ้าคำที่เอามารวมกัน เป็นคำภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาบาลีสันสกฤต ก็จะไม่ใช่คำสมาส วิธีสังเกตคำสมาส อย่างง่ายคือคำสมาสเวลาอ่านตรงกลางจะออกเสียงสระด้วย เช่น ราชการ อุบัติเหตุ 6. คำสนธิ คำสมาสประเภทที่เราเอาพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนำหน้าไปแทนที่อ ตัวแรกของคำหลังเช่น ชนบวกอะไร เท่ากับ ชราไร ศิลปะบวกอากรเท่ากับศิลปากร วิธีการจะดูว่าคำไหนเป็นคำสมาสหรือคำสนธิ คือแยกคำสองคำออกจากกัน ถ้าแยกออกเป็นคำได้เลยคือคำสมาสถ้าแยกแล้วเติมอ ไป ที่คำหลังคือคำสนธิ ชนิดของคำ 1. คำนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อสิ่งต่างๆ เช่น ตู้ โต๊ะ เก้าอี้ 2. คำกริยา คือคำแสดงการกระทำ เช่น เดิน นั่ง วิ่ง นอน คุย กิน คำวิเศษ คือคำขยาย เช่น สูง ต่ำ เปรี้ยว หวาน 4. คำเชื่อม มีสองประเภท คือ บุพบทและสันธาน วิธีสังเกตให้ดูข้อความที่ตามมา สันธานจะต้องตามด้วยประโยค เช่น ปลาหมอตายเพราะปาก ไม่ดี บุพบทจะตามด้วยข้อความที่ไม่ใช่ประโยชน์ เช่น ปลาหมอตายเพราะปาก โครงสร้างของคำเป็นชนิดของคำที่เอามารวมกัน เช่น แม่บ้าน คือ แม่บวกบ้าน จะเป็นคำนามบวกคำนาม ทองแดงหรือ คือทองแดง บวกแดง จะเป็นคำนามบวกคำวิเศษ ต้มยำ คือ ต้มบวกยำ จะเป็นคำกริยาบวกคำกริยา สามล้อ คือสามบวกล้อ จะเป็นคำวิเศษบวกคำนาม ห้องรับแขก คือห้องบวกรับบวกแขก จะเป็นคำนามบวกกริยาบวกคำนาม ประโยชน์ เจตนาของประโยชน์มี3อย่างคือ แจ้งให้ทราบ บอกเล่า ถามให้ตอบ คำถาม บอกให้ทำ คำสั่ง 2. โครงสร้างของประโยชน์หมายถึง ส่วนประกอบของประโยชน์คือ ประธานกริยากรรม ส่วนขยาย เช่น พ่อฉันกินข้าวเก่งมาก ประธานขยายพ่อกริยากรรมขยายกิน ขยายเก่ง 3. ชนิดของประโยชน์มี3ชนิด ประโยชน์ความเดียวคือประธานกริยากรรมอย่างละตัว 2. ประโยชน์ความซ้อนมี2ประโยชน์มารวมกัน ใช้คำเชื่อว่า ที่ซึ่งอัน ว่าให้ ประโยชน์ความรวมมีสองประโยคมารวมกัน ด้วยคำเชื่อมคำใดก็ได้ ยกเว้น ที่ ซึ่ง อัน ว่า ให้ ถ้าใช้ที่ซึ่งอันว่าให้ เชื่อมจะเป็นประโยชน์ความซ้อน 4. จำนวนประโยค ปกติจบหนึ่งประโยคจะนับเป็นหนึ่งประโยค ถ้ามีคำเชื่อมถือว่าประโยคนั้นยังเป็นประโยคเดียวกับข้างหน้า เช่น เขากินข้าวแล้วเป็นหนึ่งประโยค เขากินข้าวแล้ว ตอนนี้เขาเข้านอนแล้วเป็นสองประโยค เขากินข้าวก่อนจะเข้านอนเป็นหนึ่งประโยค 5. วลี คือกลุ่มคำที่ไม่ใช่ประโยค บางครั้งยาวจนเกือบจะเป็นประโยค แต่ไม่ใช่ประโยค วิธีดูว่าจะเป็นวลีหรือประโยค ถ้าอ่านแล้วเหมือนจะไม่จบประมาณว่ารู้สึกต้องมีอะไรต่อ แสดงว่าเป็นวลี แต่ถ้าอ่านรู้สึกว่ามันจบก็คือประโยชน์ เช่น แม้เราจะอ่านหนังสือสอบมาขนาดไหนเป็นวลี เธอวิ่งสะจนเป็นวลี กระดาษที่วางบนโต๊ะตัวนั้นเป็นวลี เธอกลับบ้านไปแล้วเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายของวิชาภาษาไทยนะครับ ก็ให้นักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าไปใน Google Classroom นะครับทำใบงานนะครับ ที่ในห้อง Classroom ของเรา สวัสดีครับ